จริง
ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะเป็นการฉลองความสำเร็จนะคะที่ทางดร.จิวของเรานะคะได้ทำครีมทาฝ้าแล้วเราก็มียอดขายมากกว่า2ล้านหลอดนะคะประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวพิสูจน์ของสำหรับยอดขายนะคะก็คือการที่เราได้สั่งซื้อสารสกัดชื่อกาตูไลสปอตไลท์ซึ่งเป็นสารสกัดออร์แกนิกปลอดภัยแม้กระทั่งคนท้องเนี่ยนะคะในการทาดูแลตัวเองเนี่ยคือเราบอกว่าเราคืออันดับหนึ่งค่ะอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้ววันนี้คือการฉลองความสำเร็จนะคะวันนี้ทาง โรงงานเองเขาก็บินมามอบรางวัลให้ถึงประเทศไทยเลยนะคะแล้วเราก็เลยอยากจะบอกคนว่านี่คือความสำเร็จที่แท้จริงที่ไม่ได้มาจู่ๆเอาอะไรมาพูดแต่นี่คือความสำเร็จที่เห็นด้วยกับตานะคะแล้วก็เป็นความสำเร็จที่เป็นที่ยอมรับนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะยังไงอยากจะขอบคุณทุกๆลูกค้าทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆเลยที่คอยซื้อแล้วก็ซื้อซ้ำเยอะมากเลยนะคะขอบคุณทุกรีวิวที่มาอย่างจริงใจมาอย่างกระหน่ำนะคะแล้วก็ขอบคุณทางโรงงานด้วยนะคะที่บินมาถึงประเทศไทยให้กับเราแล้วก็อยากขอบคุณในส่วนของดร.จิวด้วยนะคะที่ทำให้ผมได้มีโอกาสร่วมวิจัยนะคะแล้วก็ทำสินค้าดีๆออกมาครีมทาฝ้าดร.จิวตัวนี้ออกมาค่ะ
การที่วิจัยเราร่วมยังไงบ้างเพราะนอกจากเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเรายังต้องลงในพื้นที่ดึก
สำหรับการร่วมวิจัยของบุ๋มเนี่ยบุ๋มไม่ได้แค่เอามาทดลองทาหน้าอย่างเดียวแต่บุ๋มอะบินไปถึงโรงงานเลยค่ะไปนั่งดูผลการวิจัยดู paper ของเขานะคะแล้วก็ดูการทดสอบของเขาด้วยค่ะกว่าจะได้เนื้อครีมนะคะกว่าจะได้สิ่งที่เราถูกใจออกมากว่าจะได้ราคาที่ประชาชนคนไทยทุกคนจับต้องได้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายใช้เวลาคิดค้นแล้วก็ดูแลตรงนี้ process ตรงนี้ประมาณ5ปีเต็มนะคะจนกระทั่งได้สินค้าออกมาแล้วบุ๋มก็ทดลองเองตั้งแต่ตอนท้องน้องอเล็กซ์ด้วยค่ะนะคะตั้งแต่ท้องอเล็กซ์นู่นเลยนะจนกระทั่งตอนนี้อเล็กซ์2ขวบกว่าแล้วนะคะจะ3ขวบแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มาจนถึงน้องอาเธอร์ก็ใช้มาโดยตลอดนะคะเพราะว่าเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเป็นปัญหาที่คนไทยส่วนใหญ่ในประเทศไทยเจออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างครับพอคนได้ใช้
โอ้ feedback ดีตลอดเลยค่ะส่วนใหญ่บอกคือเอ้ยไม่แพ้เลยก็แหงล่ะเพราะว่าขนาดคนท้องใช้ยังไม่แพ้เลยนะคะแล้วก็มีใบรับรองทุกขั้นตอนด้วยเพราะว่ามันคือสารสกัดออร์แกนิกค่ะเราหายากมากเลยนะคะสารสกัดออร์แกนิกที่สามารถใช้ได้และคุณน่ะก็จะเห็นผลลัพธ์ได้จริงๆว่าผิวหน้าของคุณน่ะฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนได้เยอะมากเลยและที่สำคัญสามารถกลับมาออกแดดประเทศไทยได้อีกอ่ะมันไม่มีอีกไหนตัวไหนอีกแล้วค่ะที่เราจะเจอแล้วก็ใช้ได้อย่าง happy นะคะโดยที่ทุกคนเนี่ยรีวิวแล้วรู้สึกว่าอุ้ยใช้ได้ดีจริงแม้กระทั่งพี่เลี้ยงน้องอเล็กซ์บุ๋มจับใช้ด้วยนะ คือเขามาจากไร่ข้าวโพดอันนี้ต้องพูดกันตรงๆแล้วหน้าเขาเป็นฝ้าเหมือนแบทแมนเลยค่ะแล้วพอเขาใช้ตอนนี้เขา happy มากๆเลยจนถามว่ามีอีกไหม <laughs> ทุกคนจะถามคำนี้มีอีกไหมแล้วเวลาไปไหนทั่วประเทศไทยนะ เราเจอพ่อค้าแม่ค้าที่ยืนอยู่หน้าเตาอะค่ะหน้าเตาเจอแสงแดดที่ขายของรถขายของอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย ไอ้ฝ้ากระแดงๆดำๆที่มันสีต่างๆทั้งน้ำตาลทั้งดำทั้งแดงทั้งกระเล็กกระใหญ่ทั้งฝ้าปื้น มันลดลงจริงๆแล้วผู้ชายเองอะค่ะที่เป็นคนขับรถน่ะเขาก็อยากหล่ออยากสวยเพราะบางทีเขาเป็นฝ้าฝั่งเดียวค่ะเพราะขับรถนานๆพี่ขับแท็กซี่อย่างเงี้ยค่ะเป็นฝ้าฝั่งเดียว ทรงเนี้ยขึ้นจริงๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใช้แล้วเขามันได้ผลกับเขาจริงๆเขาเลยรู้สึกว่าอยากขอบคุณเดินมาเจอบุ๋มนะเขาจับมือขอบคุณนอกเหนือจากถุงยังชีพแล้วอ่ะยังขอบคุณเรื่องครีมทาฝ้าด้วยนี่คือสิ่งที่เรา happy มากเรารู้สึกดีใจที่ได้ทำสินค้าดีๆอย่างนี้ออกมาค่ะ
อืม
เห็นพี่บุ๋มบอกว่าเราไปลงวันพื้นที่วันกี่เปอร์เซ็นต์เอาไปให้
คือเวลาบุ๋มไปลงพื้นที่หลังๆอะค่ะดิฉันต้อง นอกเหนือจากสบู่แล้วนะคะอันนี้พูดกันใจๆเลยนะคะที่มีคนถามถึงก็คือครีมทาฝ้า Dr.Jill เนี่ยแหละค่ะที่กลายเป็นว่าตอนนี้เริ่มติดตลาดแล้วแล้วกลายเป็นว่าแม่ๆทุกคนเจอหน้าปุ๊บมีไหมลูก ขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็เอาไปแจกค่ะเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเขาติดใจแล้วเดี๋ยวเขาซื้ออีกค่ะ <laughs> แล้วก็ได้ผลจริงๆด้วยค่ะทำให้เรายอดขายใน2 ปีที่ผ่านมาก็คือทะลุ2 ล้านหลอด2 ล้านกว่าหลอดแล้วค่ะ happy มากๆค่ะ
สุดท้ายอยากพี่ผมฝากว่ามันเหมาะกับคนไทยยังไงบ้างแล้วซื้อได้ที่ไหน
ก็สำหรับครีมทาฝ้า Dr.Jill นะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นค่ะว่าบุ๋มได้ให้แม้กระทั่งพี่ไทยแล้วก็น้องทับทิมซึ่งเป็นคนที่ต้องลงพื้นที่เหมือนบุ๋มจริงๆใช้ทุกคนก็เห็นค่ะว่าบุ๋มเองลงพื้นที่ทุกๆวันนะคะแล้วก็ยังผิวหน้ายังได้แบบนี้อยู่ดังนั้นคุณเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าครีมทาฝ้า Dr.Jill เห็นผลและได้ผลและดีกับผิวของคุณจริงๆนะคะ สำหรับยังไงก็ตามใครที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้นะคะกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยของเราค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีใบรับรองทุกอย่างทุกคำพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นสารสกัดออร์แกนิกนะคะหรือว่ามีผลการวิจัยยังไงคนท้องใช้ได้ยังไงทุกอย่างมีใบรับรองหมดเลยดังนั้นสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจเหมาะกับผิวคนไทยทุกคนใครอยากมีผิวที่สวยใสนะคะไร้ฝ้ากระจุดด่างดำคุณสามารถใช้ได้เลยค่ะครีมทาฝ้า Dr.Jill ยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
พี่บุ๋มอัปเดตคดีหน่อยครับที่เราไปแจ้งความว่ามีคนเอารูปเราไปใช้โดย
ค่ะสำหรับ ตอนนี้ต้องฝากสื่อมวลชนตอนนี้ยังมีกระหน่ำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือทางประเทศนั้นเนี่ยเขาก็สู้มากเลยนะคะสู้มือมากเลยค่ะนะคะในการตัดต่อคลิปของดิฉันซึ่งเชื่อว่าวันนี้คลิปที่คุณลงกันไปเนี่ยนะคะก็คงจะโดนตัดต่ออีกนะคะโดยการเอาครีมสีเขียวๆนะคะที่ทาส้นเท้านะคะเอามาทาหน้ากันนะคะแล้วก็เหมือนครีมที่เป็นตัวเลขนะคะจะเป็น477หรือ377 371หรืออะไรก็ตามนะคะมาตัดต่อแล้วก็เอาเสียงดิฉันอันนี้เนี่ยนะคะของ Dr.Jill เนี่ยไปใช้อยากจะบอกและประกาศตรงนี้เลยว่าบุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์นะคะถ้าเป็นพวกครีมเนี่ยให้กับ Dr.Jill ตัวเดียวเท่านั้น
อืม
ดร.จิวตัวเดียวเท่านั้นตัวอื่นไม่เกี่ยวเลย
อืม
นะคะจะเป็นตัวเลขอื่นจะเป็น สีอื่นนะคะไม่มีเด็ดขาดเลยค่ะแล้วยิ่งไอ้พวกที่ใช้แล้วมันดูเวอร์วังอลังการนะคะใช้แล้วแบบโอ้โหรูขุมขนหายเกลี้ยงภายในวินาทีแรกเนี่ย คุณขามันดูหลอกลวงขนาดนั้นต่อให้เป็นหน้าดิฉันก็อย่าไปเชื่อ
อืม
นะคะเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากมันตัดต่อแล้วใช้ AI อ่ะให้ปากขยับเหมือนคำพูดเขาอ่ะ
อืม
อันเนี้ยน่ากลัวจริงๆสำหรับโปรแกรมแบบนี้แต่บุ๋มก็ไม่ได้โดนคนเดียวนะดาราโดนกันเยอะมากเลยรู้สึกเห็นใจมากๆแต่ตอนนี้เราแจ้งความแล้วนะคะแต่เนื่องจากว่าเป็นตัวคลิปที่เขาตัดต่อจากต่างประเทศ นะคะเป็นตัวคลิปที่ตัดต่อจากต่างประเทศแล้วก็ยิง ad เกือบ200ตัว มันยิงมากกว่าของฉันอีกนะคะก็มันยากมากที่จะสกัดกั้นเอาพูดกันตรงๆนะคะคือเขาทุ่มเงินเยอะมากเลยนะคะหน้าดิฉันคงขายดีจริงๆแหละ
อืม
ดังนั้นก็เลยได้แต่แจ้งความนะคะตอนนี้เราแจ้งความนานแล้วนะคะสักพักแล้วที่ทำข่าวกันคราวที่แล้วเนาะ ก็ต้องบอกไปทาง TikTok นะคะ TikTok คะ คุณช่วยสแกนหน่อยค่ะ อะไรที่ไม่มีคุณภาพอะไรที่หลอกลวงอะไรที่เป็นพวกอย่างเงี้ยหรือจากเจ้าอย่างเงี้ยคุณช่วยสแกนมันหน่อยเหอะอย่าหลอกลวงประชาชนนักเลยคุณต้องปกป้องประชาชนบ้างไอ้คลิปดีๆเนี่ยสกัดจังเลยสกัดการมองเห็นจังเลยไอ้ที่เราทำเล่นๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็สกัดนะคะแต่ไอ้ที่ของปลอมเนี่ยขายจังดังนั้นคุณช่วยสแกนมันหน่อยคุณช่วยคัดกรองคุณภาพตัวเองนิดหนึ่งฉันพูดกับ TikTok ตรงๆเลยนะคะหรือว่าจะเป็น Facebook ก็ตามแต่ Facebook หลังๆเขาก็เข้มขึ้นแต่เพียงแต่ว่า TikTok เนี่ยตัวปัญหาดังนั้นช่วยดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ TikTok อย่าให้สินค้าพวกหลอกลวงประชาชนมาถึงตัวประชาชนได้ง่ายขนาดนี้ ส่วนในส่วนของการแจ้งความเราก็ยังดำเนินการต่อไปเพียงแต่ว่าในส่วนของทางดร.จิวเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในการดำเนินการตรงนี้ก็ให้ทนายเจมส์จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างวันนั้นที่พอไปแจ้งความแล้วคุณป้าคุณแม่ไฮโซที่บอกว่าอยากอุดหนุนเราแม่ดาราเขา
ค่ะ
หยุดไหมครับหรือว่าเขา
อ๋อเขาซื้อมาแล้วอะค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ใช้โชคดีที่เห็นข่าวซะก่อนเราก็รีบโทรไปบอกเลยหยุดแม่ หยุดค่ะ
อืม
ห้ามใช้เด็ดขาดแม่ซื้อทำไมก็บอกว่าเห็นเป็นหน้าคุณบุ๋มเห็นเป็นเสียงคุณบุ๋มคือผู้ใหญ่ไม่ทราบว่าคำว่า
อืม
AI คือยังไงนึกภาพออกใช่ไหมคะเขาไม่ทราบจริงๆซึ่งนั่นเราก็เห็นใจนะเราถึงต้องมาคอยเนี่ยบุ๋มถึงต้อง มาวอนสื่ออย่างเงี้ยแหละค่ะช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับบุ๋มนิดนึงอย่าให้คนโดนหลอกเลย
ทุกวันนี้มีคนเข้าใจผิดไหมครับหลังที่เราไปแจ้งความ
นะคะ ยังมีอยู่ค่ะเมื่อวานก็ยังแจ้งกันอยู่นะคะคือพอด่าสีเขียวไปไอ้สีขาวก็มาใหม่ เอาพูดตรงๆ พอด่าตัวเลขเลข4เพื่อ477ขึ้นไอ้377ก็มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขยันหลอกลวงเหลือเกินพอสั่งไปแล้วคุณขามันกลายเป็นตัวกระปุกเปล่าๆ
อืม
ที่ส่งมาให้ประชาชนไม่มีตัวเลขไม่มีเลเบลไม่มี
อืมอืมอืม
ฉลากอะไรทั้งสิ้นเลยดังนั้นก็อย่าไปเชื่อคนหลอกลวงอะไรที่แบบมันน่าใช่หน้าซ้ำๆดิฉันแล้วล่ะนะคะแต่มัน
อืม กลัวคนมาด่าหรือไหมครับเพราะอาจจะไม่ได้ดูข่าว
ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวคนด่าค่ะเพราะผมมั่นใจค่ะว่าเราขายแต่ของจริงค่ะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดถูกไหมเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราขายของของเราแต่เราโดนคนเลวตัดต่อตอนนี้นะคะนอกเหนือจากแจ้งความแล้วดิฉันก็สาปแช่งนะคะเผาพริกเผาเกลือนะคะได้แต่ว่าบอกว่าให้ มอดไหม้ไปเลยนะคะมอดไหม้ก็เหมือนกับพริกเกลือที่ดิฉันแช่งไปนะคะค่ะ ยังไงก็ฝากสื่อมวลชนทุกคนด้วยค่ะขอบคุณมากๆที่จะช่วยชี้แจงความจริงเนาะช่วยแม่ด้วยเนาะแม่สู้กับการขายของมากเลยทุกอย่างก็คือเงินเนี่ยไปลงพื้นที่ก็หมดแล้วนะลูกนะ ยังจะโดนคนมาโกงเงินอย่างนี้อีกนะเหนื่อยใจเหนื่อยใจ
อ้าวแสดงว่าเงินหมดแล้วไม่มีคนมายืมเงินแล้ว
ไม่ให้ยืมแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ยังมีไหมแม่เราจะออกข่าวทุกอาทิตย์อย่างนี้
มีก็ยังมีส่งข้อความมาจะขอยืมเงินบ้างดิฉันลูกน้อยบ้างอะไรบ้างนะคะแต่เห็นส่งไปทุกช่องเลยเห็นส่งให้ดาราทุกคนอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นลำบากมาเป็นปีแล้วอ่ะก็เราบางทีอ่ะความขี้สงสารของเรามันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง
อ่า อืม
บางครั้งที่เราช่วยซื้อของไปก็กลายเป็นว่าทำให้เขาต้องมาขายของเราเรื่อยๆแล้วเราก็นึกในใจว่า
อืม
ถ้าเขาไม่พยายามต่อสู้ดิ้นรนเนี่ย เขาจะกลายเป็นขอทานคนหนึ่งเอาพูดตรงๆนะเราไม่อยากให้สอนเขาให้เป็นแบบนั้นมีปัญหาอะไรก็เอะอะก็จะไลน์มาหาเราส่งข้อความมาหาเราซึ่งเรานึกในใจเอ๊ะวันนี้เดือนนี้เอาค่าไฟอีกแล้ว เดือนนี้นมลูกอีกแล้วเดือนนี้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วแล้วเมื่อไหร่เขาจะยืนด้วยสองขาของตัวเองได้บางทีไม่ต้องเปลี่ยนที่เขาหรอกเปลี่ยนที่ฉันเนี่ยแหละ
อืม
เพราะเราขี้ใจอ่อนเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละมีทางเดียวก็คือบล็อก
อ่า
พอบล็อกปุ๊บก็เห็นเขาใช้ชีวิตได้นี่
อืม
ก็ตกลงก็คือเป็นที่ฉันเนี่ยแหละ
อ่าหรือว่าเขาเห็นว่าเรารวย
นะคะที่เราใจดีเกินไป เขาเห็นว่าดิฉันไม่ได้รวยนะ
ทำงานทุกวัน
ขอใช้คำนี้ถ้าเปรียบเทียบกับนักการเมืองหลายๆคนดิฉันไม่ได้รวยนะ แต่ดิฉันรวยน้ำใจ
เออนอกจากคนทั่วไปมาให้ช่วยเหลือแล้ว
พอล่าสุดมีโปรเจกต์หนึ่งนะคะก็คือ บุ๋มหยุดครัว <coughs> เมื่อคืนนี้นะคะครัวสดของเราเมื่อคืนนี้ที่หน้าตึกสตง.แต่เราไม่ได้หยุดการแจกอาหารเหมือนเดิมนะคะแล้วเราทำอย่างไรเนื่องจากว่าเดือนกว่าที่ผ่านมามีการปิดถนนนะคะปิดหลายๆพื้นที่ตรงบริเวณของตึกสตง.นึกภาพออกใช่ไหมคะทำให้ร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยไม่สามารถค้าขายได้เขาได้รับผลกระทบทางองค์กรทำดีเราก็เลยที่จะยินดีที่จะอุดหนุนค่ะแล้วก็สนับสนุนพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตึกแถวๆนั้นนะคะได้มีรายได้ต่อไปก็คือให้เขาเนี่ยเราก็ไปเหมาเขาบ้างร้านนั้นบ้างร้านนี้บ้างเพื่อให้มีรายได้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็เอามาแจกเจ้าหน้าที่แต่ต้องเป็นของที่สะอาดนะต้องเน้นอย่างนี้นะคะสะอาดแล้วก็มีคุณภาพทำให้เขามีรายได้มีรอยยิ้มกลับคืนมาเราคิดถึงทุกคนจริงๆค่ะคิดถึงทุกคนรอบด้านเราก็เลยทำโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะยังไงเนี่ยคือน้ำใจของดิฉันนะคะก็อยากจะมีน้ำใจดีๆให้กับทุกคนแต่อย่าเอาเปรียบดิฉันเลยนะดิฉันเป็นคนใจดี
พี่ผมค่ะยังย้อนไปเมื่อกี้พอเป็นพวกชาวเน็ตยืมแล้วจริงๆคนในวงการบันเทิงก็ยังแบบเข้ามายืม
วงการ ยังมีอยู่
คนในวงการบันเทิงตอนนี้ไม่กล้าแล้วค่ะ
อ่า
หลังจากที่ดิฉันทวงออกสื่อนะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วเขาคืนไหมครับตอนเราทวงไป
เอาตอนนั้นทวงแล้วคืนเลยค่ะหลังจากที่หายไปหลายปี
อ่า อ่า
แต่ยังมีคนเบื้องหลังอยู่นะอีกคนนึงยังไม่คืนนะไม่เป็นไรอันนั้น
อ่า
ยอดเยอะไหมคะ
ดิฉันให้เลย
ยอดเยอะไหมคะพี่บุ๋มคน
ถ้าเกิดคนนั้นไม่เยอะค่ะ20,000 กว่าบาทไม่เป็นไร
อ่า อ่ะแล้วคนที่ยืม50,000ไปที่เราไปพูดในแฉคือใครครับ
พูดได้ไงเรา
อ้าวแสดงว่าเรื่องจริง
แต่ก็คืนแล้วใช่ไหมคะนั่นคืน
คืนแล้วคืนแล้วลูกคืนแล้ว
เราพูดวันนั้นเขาถึงคืนหรือว่า
ใช่
จริงเหรอ
ไม่ได้พูดในแฉนะอันนั้นพูดรู้สึกไหว้ออกรายการช่อง
อ่า
9แหละ
อ่า
ออกกลางรายการเลยเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาไหว้แล้วได้เงินก็เลยลองไหว้บ้าง
อ่า
แล้วได้จริงๆ
อ่ะแล้วที่เรากระซิบมดดำในรายการนั่นคือคนคนเดียวกันที่ได้คืนมา 50,000
ไม่มดดำถามว่าใครก็เลยกระซิบบอกแต่จริงๆก็คือได้ตังค์แล้ววันนั้น
อ่า แล้วใครครับ
ได้ตังค์แล้วมดดำก็เลยพูดว่าของเธอยังน้อยไป 50,000 บาทของคนนึงอ่ะ60 กว่าล้านก็เลยเป็นเรื่องไงเรื่องของคุณเมย์ไปไง
อ๋อ
ก็สรุปว่าคือคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
ไม่คนละคนคนละคนคนละคน
อ๋อ
เออ
หลายคนนะในวงการนะ
เออ
ไม่เพราะหลายคนบอกว่าพอกระซิบวันนั้นอีก3 วันมันก็เลย
มัน
มันเกิดเรื่องไงแม่
เกิดเรื่อง
ใช่แต่คนละคนกัน
อ๋อ
ค่ะแต่เพียงแต่ว่าบุ๋มเชื่อว่าคือเขาก็คงเดือดร้อนจริงๆนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าหลังจากเดือดร้อนแล้วอ่ะพอเราเห็นแบบใช้ชีวิตหรูหราไปกินโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คืนบ้างเถอะ
แต่คนคนนั้นที่เป็นข่าวไม่เคยมา
ไม่เคยมา
ไม่เคยแม่บุ๋มครับเผอิญ
ใช่ไหมที่เป็นข่าวดังๆนั้นไม่เคยมายืมเงินแม่
พี่บุ๋มอย่ายิ้มอย่างนี้ดิ
ไม่มีไม่มีไม่มีคนนั้นไม่ได้อยู่แวดวงเดียวกันดิฉันไม่มีให้เขายืมขนาดนั้น
อ๋ออ๋อ
โชคดีที่ดิฉันไม่มีให้เขายืมขนาดนั้นหรอกแต่เขาก็ไม่เคยมายืมฉันด้วยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนละแวดวงกันไม่ใช่คนเดียวกัน
อ่า เออเออ พี่บุ๋มรู้สึกไงว่าเราต้องมานั่งยกมือไหว้ขอเงินของเรา
ค่ะ
เออทำให้เรา
คืนกัน
ในฐานะเจ้าหนี้คนหนึ่งก็รู้สึก แปลกเหมือนกันว่าทำไมเราต้องมายกมือไหว้ขอแบบว่า
ขอเงินเราคืน
ขอเธอขอลูกหนี้คืนเงินเราเธออะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
เออ
แปลกใจเนาะใช่ไหมคะจริงๆแล้ว ลูกหนี้ต่างหากที่ควรจะมาแบบเอ้ยคุณบุ๋มครับขอผ่อนผันหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เพียงแต่ว่าในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปอะนะคะลูกหนี้เขาก็ แกร่ง <laughs> แกร่งในระดับหนึ่งนะคะก็แต่ยังไงก็ตามพูดจากใจของคนที่เคยให้ยืมตังค์ เพราะเราเห็นใจเพราะเรารู้สึกว่าเราสามารถช่วยได้ไม่ใช่ว่าเพราะเรารวยนะคะแต่เพราะเราเห็นใจแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยคือคุณจะสามารถหายใจต่อได้แต่เมื่อคุณหายใจต่อได้แล้วคุณควรจะรู้สึกดีๆคุณควรจะคืนเงินเขาเพื่อให้คุณได้ต่อลมหายใจต่อคุณได้อีกเพราะไม่แน่อนาคตคุณอาจจะลำบากอีกอันนี้ดิฉันพูดอย่างนี้เลย
อืม
นะคะอย่าตัดช่องน้อยของตัวเองค่ะ
เราเคยช่วยเหลือคนมากสุดเท่าไหร่ครับพี่ที่ให้ยืมไป
ที่รู้สึกว่าไว้ใจเรา
เออ 200,000 กว่าบาท
อะไรคือความไว้ใจ
ค่ะ อันนั้นคือทำงานร่วมกันมานานค่ะแต่เขาก็ค่อยๆผ่อนค่อยๆผ่อนอันนั้นเลยโอเค
อ่า
อันนั้นคือน่ารัก
อันนั้นคือน่ารักน่ารักค่ะแต่อาจจะผ่อนบ้างลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่ครบแล้ว
แต่ครบแล้วค่ะก็แต่ครบแล้ว
ตอนนี้ก็คือเป็นชั้นมีแค่นี้
แต่หลังจากนี้คือไม่มีให้ยืมแล้วนะคะ
ยืนยันตรงนี้ผ่านสื่อเลย
ยืนยันผ่านตรงนี้ผ่านสื่อเลยดิฉันลูกเยอะมากค่ะ
อ่า
นะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องทำโปรเจกต์ใหญ่ก็คือมูลนิธิองค์กรทำดีที่รังสิตคลอง8นะคะไม่มีให้ยืมแล้วค่ะมีแต่ลงพื้นที่หมดเลยนะคะยังไงขอบคุณทุกคนค่ะที่ตั้งใจมายืมเงินแต่ฉันไม่มีให้ยืมค่ะ
ขอบคุณครับพี่บุ๋มเป็นส่วน
แบบขอข้าวสารขออะไรให้ค่ะให้ค่ะ ขอแพมเพิร์สขออะไรแม่ยังให้อยู่ค่ะ